ที่อันยิ่งใหญ่นะครับเมื่อวันที่ 6 นะที่ผ่านมานี้ เราได้ส่งตัวแทนนักเรียนในการจัดสวนแก้วสวนถาดนะครับไปแข่งที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในงานเกษตรสุรนารี 59 นะครับซึ่งเป็นงานระดับมหาวิทยาลัยและระดับชาตินะครับ นักเรียนเราสร้างผลงานอันเกรียงไกรมากจะได้รางวัลเท่าไหร่นะครับเรียนเชิญท่านรองเดชาจันทภาส ได้มอบรางวัลให้กับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับงาน Thank you Fair ครั้งที่ 6 นะครับของ ตลาดดอกไม้โคกกรวดนักเรียนกลุ่มนี้ก็ไปนะครับได้ลำดับที่ 3 กับลำดับชมเชยแต่ว่าไปงานเกษตร สุรนารี 59 นะครับ การจัดแข่งขันสวนแก้วนะครับสวนทะเลทราย สวนแก้วนะครับ ผู้ควบคุม คุณครูทิพวรรณ และคุณครูบรรจงข้างกลางครับผลการแข่งขันนะครับนักเรียนทั้งประเทศเราได้ชนะเลิศครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนนะครับเรียนเชิญนักเรียนที่มารับรางวัลนะครับ เป็นเกียรติประวัติเอาสวนแก้วก่อนครับ เชิญ สวนแก้วนะครับนางสาวจันนิพาจิตกลางครับม.6/2 นางสาวบุษกรแกรงกลางม.6/3 และนางสาวอริยาจันทกระจ่างม.6/4 ครับพร้อมทั้งได้เงินรางวัล 2,500 บาทครับขอเชิญตัวแทนรับเงินรางวัล และในโอกาสนี้ครับคุณครูบรรจงข้างกลางจะเป็นตัวแทนนะครับของนักเรียนมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศการจัดสวนแก้วให้กับโรงเรียนครับเชิญครับ เสือเข้ายังไม่ทิ้งลายนะครับได้ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่ง ชนะอันดับ 4 ของภาคนะครับของเราไปแข่งที่ สุรินทร์เราได้เหรียญทองแต่เราแพ้แต่ว่าพอเข้ามาแข่งกับเราเราชนะเลิศนะครับ คุณครูทิตยาจิรม่อมนะครับเป็นคุณครูที่ปรึกษานะครับ ร่วมกับคุณครูทิพวรรณนะครับขอประกาศผิดนิดหนึ่งต่อไปครับการแข่งขันสวนถาด แบบชื้นก็ได้รางวัลเช่นเดียวกันนะครับขอเชิญนักเรียนดังต่อไปนี้ครับ เด็กหญิงอภัชชาบุญกลางครับม.2/11 เด็กหญิงพิรยาพุทธิพันธ์ม.2/11 เด็กหญิงศิรรัตน์สังสุขม.2/11 นะครับคุณครูผู้ควบคุมครูที่ประวัติข้างกลางและครูนิตยาจิรม่อมนะครับได้ที่ 3 เช่นเดียวกันครับพร้อมทั้งเงินรางวัล 1,500 บาทครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในโอกาสนี้ครับคุณครูบรรจงข้างกลางก็จะ เป็นตัวแทนนักเรียนในการมอบถ้วยรางวัลให้กับโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญครับ ได้2รางวัลเลยนะครับไปแข่ง2ที่ครับ ครับต่อไปเรียนเชิญคุณครูโยกินครับ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้บริหารคณะครูอาจารย์และสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ